ว่าถ่ายรูปแล้ว
ครับนี่โชว์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอาก็เห็นเนี่ยเอาแหวนเนี่ยโชว์ให้ดู
ขึ้นมาหาป้าเลย ขึ้นมาขึ้นมาถ่ายรูปกัน
อืม
ยืนยันว่ามา
เออให้ให้ดูแบบ
นี่แหละยืนยันเลยมาเอาแล้วเออ
อืม
เห็นไม่เห็นแหวนเห็น
เออเออเอาให้หมดเอาให้หมด
มันได้เห็นได้เห็น
นี่ไงเห็นเห็น
ต้องมอง
มาแล้วนะ
ถ่ายถ่ายไว้อะจะสวย แล้วก็แล้วก็อันนี้ให้ดูเนี่ยดูพลอย
เอาแล้ว ตอมเห็นป่ะเห็นตอมป่ะ
ดูอะตอม
พลอยบุตรพลอยบุตรต้องโชว์พลอย
อืม
นี่
บุตรที่จองไว้
อันนี้อะตอม
<laughs>
อันนี้โซ
ไหนดูดิบานเหมือนกันเลย
อ่ะแล้วเราไป ไป อยู่นานไหมไปขึ้นไปเขาไปไปช่วยอาทำบัญชี อืม ค่าเครื่องบินแพงไหม
นี่ไง
ก็สี่หมื่น
ก็ก็ดูตรงนี้
สี่หมื่นเลยอ่ะโอ้เท่ากับพลอยเม็ดหนึ่งเลยนะ
เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกอะไรเขาจองตั๋วเครื่องบินแล้วเดี๋ยวจะมา
แล้วแต่แล้วแต่ช่วง
อีกสองสามเดือน
ใคร
อ่าน้องเขาเนี่ย
สิ้นปี
ทำไม
เขาจองไว้แล้ว
แต่ก็มาตอนช่วงพฤศจิ
เหรอเขาจองตั๋วเครื่องบินแล้ว
เนี่ยเล็กๆอย่างนี้แหละ
พวกมา
เล็กๆแบบนี้ไม่มี
สั่งทำได้ครับสั่งทำได้
โอ้โห
แล้วถ้า
ส่งได้ปะ
หืมส่งได้ครับสัตหีบก็พรุ่งนี้ส่งเย็นนี้พรุ่งนี้ถึงบ่ายเนี้ยถึงเนี้ยถึง
ได้ อืม ลงทะเบียน
กรุงเทพลงทะเบียนด่วน โทรได้เลยเพราะว่าเพราะว่าของเราแหล่งนี้ไม่ต้องกลัวพลอยแท้ไม่มี
เห็นแล้วเนี่ย
แล้วแบบนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าส่งเนี้ยสี
สีอะไร
พลอยวันศุกร์อ่ะ
พลอยวันศุกร์
แต่ก็ต้องส่งมาส่งมา
เดี๋ยวต้องดูพลอยครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันศุกร์แล้ว
พลอยอะไรนะไพลิน
วันศุกร์
ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้อะไรนะเมื่อกี้บอกหมูเอ
ไม่ใช่เหรอ
พลอยวันศุกร์
ตัวตัวพี่เป็น
วันศุกร์
เห็นเลย
จะพูดอะไรฝากบอกได้เลยครับเราผ่านอินเทอร์เน็ต
เห็นเปล่าเห็นเปล่าสวยนะ
วันศุกร์ก็
งามมากค่ะ
ถามถามต้องยินวันยืนยันวันสวย
เดี๋ยวตอนนี้ตอน
ลองดูเอาไหน
อ๋อดูไอ้นี่
ดูไปก็ไม่ได้ติด
เอาข้างไหนเนี่ย
อืม
อะตอม
วัน
ของหนูของน้าเพชรวันศุกร์เหรอ
อืม
วันเดียวกับหนูดูเลย
ก็อยากได้อยู่
เอาแล้วเอาแล้ว
จะเอาอะไรนะอายุยืมไหม
เออ
ทุกอย่างอ่ะบริวารเอารวยดีกว่า
รวยเดี๋ยวมาเองหมดอ่ะ
ดี ดีดี
อุ้ย
นี่
รวยเป็นแดงส้มทับทิมอ่ะ
ไม่เรื่องให้บอลเลย
เอ้ยไม่ใช่ดิของหนูสีแดงอ่ะ ทับทิมสีก็คือสีอันนั้นใช่ป่ะ
ไอ้ก้อยฮะ
อืม
ชมพูม่วงโกเมนเพทาย
เพเพทายไงสีฟ้า ใช่ปะ
อืมสีฟ้าสวยนะ
โกเมนนะ
เออ
มีทายอันนี้ไงสีฟ้าแต่แต่มีมีแต่นี้เม็ดใหญ่เม็ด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 ราคาเป็นหมื่นแต่ว่าจะเอาเม็ดเล็กก็มีเดี๋ยวเราให้ดู
สีเนี่ยสวยนะ
กะหลัดนี้ค่ะ
เอาเศษเศษมันนะ
ไม่ไม่ ไม่ต้องเตะเรามาถึงเนี่ยเนี่ยเม็ดเล็กๆ
แล้วสีทับทิมแบบไหนอะคะ
อย่างเงี้ย ทับทิมก็แดงนี่แหละแดงแดงอย่างเงี้ย
อืม
ทับทิมเนี่ย
เออเดี๋ยวดูที่บ้านมันมีเม็ดโตคนนี้
นี่นี่ของจันแท้ของ
อืม
โตนี้
จันเก่าอันนี้อันนี้ของอาร์ฟ
จะโตคนนี้หน่อย
อันนี้เป็น
ทับทิมอ่ะ
ไม่ลองมาดู
เป็นบุตร
เออก็ลืมหยิบมาสิ
บุตรลาคำ
ก็อันนี้ของเราชมพูม่วง
เพราะว่าก่อนนั้นเขาแจกนะแจกลูกน้องคนละเม็ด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 
โกเมนน้ำตาล
อ้าว
ชมพูอะชมพู
จากจากเมืองไทยโทรไปนาทีละเท่าไหร่ไม่รู้ผมส่วนใหญ่
โห สิบห้าที่ไหนพี่กบแค่ฟังภาษาอังกฤษปั๊บหมดไปสามสี่สิบ
อืม จะเติมแค่ร้อยเดียวไม่พอ
วางไม่ทัน
ส่วนใหญ่จะยิงไปหาเขา
ยิงอย่างเดียว
เออแล้วเขาก็
ฮัลโหล ฮัลโหลอ้าหนูมาเอาพลอยแล้วนะ
กำลังถ่าย
ได้ยินจ้ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอกันเยอะแยะแยะเลย
เป็นหลักฐานหลักฐาน
ถ่ายวิดีโอให้ดูสวยผ่านผ่านต้องบอกลักษณะให้เขาด้วยว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นยังไงเขาจะได้สบายใจ
โกเมนนะโกเมนยังเป็นสี
โทรกลับหน่อยโทรกลับหน่อย
อืม
อ่าได้ยินเปล่า โอเคเปล่าก็จะบอกว่าเนี่ยหนูมาเอาโพ
มันไพลิน
ก็นี่ไงพลอยไอ้พลอยอาเนี่ย พลอยอา
อยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะส่งกล้องไปให้เอส่งไปให้ดู
ถ่ายไปแล้วหลายคลิปแต่นี้ว่าตอนนี้ถ่ายถ่ายตอนกำลังมาเอาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เปิดดูได้
ถ่ายรูปไปให้ดูอืม อ๋อ นั่นแหละ <laughs> เขาบอกคืนนี้เปิดดูได้
เดี๋ยวเปิด
เสร็จแล้วก็เนี่ยหนูพวกหนูมาเอาเนี่ยจ้ะมาอยู่ที่ร้านที่เนี่ยแหละกำลังนั่งคุยกับเขาอยู่เนี่ย อ๋อ
คุยลักษณะให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
จ้ะสวยมาก
งามค่ะ
จ้าจ้าจ้ายุ่งเหรอ
เมื่อยมันเมื่อยอ่ะแต่ก็นี่
อะไรสวยมากตัวเนาะ
ถูกนะเนี่ย
เหมาะอะ
เข้าตัวเรือนแล้วถูก
อ๋อเหรออืม
พลอยเนี่ยจะอยู่ข้างนอกมันแล้วจะจะมืด
อืม สวย
แต่พอเข้าตัวเรือนแล้วสว่างปุ๊บราคามันจะดีดขึ้นเลย
อืม พอดีแหละสวย
อืม
โตะถ่ายแล้ว
พลอยดิบอะพลอยไม่ได้เผาอะ
อ่าสวย ก็หมดเลยทั้งสามอันอะสีเหลือง
สีเหลืองก็ให้ดูน้ำเงินน้ำเงินที่จองไว้เนี่ยสิบสี่เม็ด
ใช่ใช่พลอยนั่นแหละ ที่ยังไม่
แล้วก็
ก็ด้วยนั่นแหละ
บุตร
ถ่ายหมดเลยเดี๋ยวหนูส่งไปให้ เออที่จองไว้นี่ไงก็ใช่ไงก็เอสีเหลืองอ่ะสาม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 เม็ดนั่นแหละเดี๋ยวหนูส่งไปให้
ตอนนี้อันนี้เผื่อนี่เขาจะสั่งสั่งทำ เจ็ดกะรัตสองเม็ด
จ้ะ
หกกะรัตสี่สิบ
อืมนั่นแหละแล้วก็แหวนรวมเลยโอเค
อันนี้ทางหู นานๆจะหาที่ว่าน้ำเสมอแล้วไซส์เสมอถ้าคูณหายากเพราะพลอยไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ ฮะ
หนู หนูมืออย่าไป
อ๋อก็กำลังอยู่เหมือนกันได้ยิน
เมื่อเช้าก็ติดต่อเมื่อวานนี้ไม่ได้รับสายตอนเย็นพอดีติดงานธรรมะ
จ้ะจ้ะ โอเคจ้ะ
อันนั้น
อ๋อโอ
อันนี้นี่ก็น้ำสวย
โอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
สีฟ้า อืม
อะไรอ่ะเขาไปอยู่ไปวัด
สีฟ้าอะไรเฮทาย ไงที่ดีที่แล้วก็ขาย
อืม
อย่างอย่างนี้แหละเพิ่ม